ไม่ใช่เชือก อ๋อเชือก
อฟผไทรน้อย อ่าไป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 
ไปเดินตามยาย
ไปครับเปิดงานครับคนแรกของอำเภอครับ คนแรกของอำเภอไทรน้อยที่เข้ามาได้ชมสวนทานตะวัน น้ำสีฟ้าสวยงาม กับทุ่งทานตะวัน อืม ปึ๊บ
อ่ะกินน้ำกินน้ำแม่เปิดน้ำให้
วันนี้หมวกแหมก็ได้มา
อันนี้ ไหนมานี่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 
อันนี้มาลูกมา
ตกนะ
มานี่มานี่มานี่
ตกไม่ว่าโดนเขาด่าด้วย
มาแล้วนี่เขาปูฟางให้เดินอย่างดีเลยนี่มา
ไม่ดูลูก เออ
มาเขาปูฟางให้เดินอย่างดีเลยมา
เขาปูฟางให้เดิน เออ แค่นี้เราก็จะร้อนแล้วฝัน
อืมอยู่ถ่ายแค่ใกล้ๆเนี่ยแหละ
แน่คนนั้นเขาอยู่หลังร่มเขาร้อน
เออ
เนี่ยถ่ายแค่ตรงนี้แหละ
เออ
ตรงนี้ก็จะเอาแต่น้ำอย่างเงี้ยเอาเข้าไปยืนตรงนี้ อ่ะพี่เขาไปยืนถ่ายกับยาย
มา
แค่โทรศัพท์มา
หันหันหัน